จุ๊บๆเลยจุ๊บๆเลย ไม่จะพุงไม่จะพุงเลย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 ไม่จุ๊บเลยไม่จุ๊บเลยจุ๊บเลยนะไม่จุ๊บเลยค่ะอันไหนมีหมู อันไหนมีหมู อันไหนมีหมูไทยเลยแม่ไทยเลยแม่อ่ะจุ๊บเลยแม่จุ๊บเลย แม่จุ๊บเลยนะแม่จุ๊บเลยนะ จุ๊บปุ้งปุ้งปุ้ง จุ๊บปุ้งเลย จุ๊บปุ้งเลยนะจุ๊บปุ้งเลยแม่ดาว มันเคี้ยวค่ะมันเคี้ยวค่ะมันเคี้ยวค่ะ <laughs> อาจจะแม่กัน จะแม่ได้ดิจะแม่ได้ดิ จุ๊บแม่จุ๊บแม่ค่ะเออจุ๊บแม่ค่ะเออจุ๊บแม่ค่ะจุ๊บแม่ก่อน จุ๊บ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  จุ๊บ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  แม่จุ๊บพุงนะจุ๊บพุงนะ แม่จุ๊บพุงนะ หันตูดให้แม่ไงหันตูดเนี้ยหันตูดแม่ไปแล้วค่ะ Spider Girl Spider Girl ค่ะ ไหนจุ๊บแม่แหละจุ๊บแม่แล้วเหรอ จุ๊บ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 ค่ะหนูไปยืนรอนะลูกนะยืนรอนะคะ ไปแล้วค่ะมีหมูไปยืนรอแล้วค่ะหมูไปยืนรอแล้วนะคะ โอเคบ๊ายบายค่ะ